สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พามาชมทะเลหมอกตอนเช้าๆครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนเช้าๆแต่ก็เก้าโมงแล้วเด้ครับนี่เกือบเก้าโมงแล้ว บ่แม่นไลฟ์สดครับถ่ายคลิปพุ่น หมอกหลายปานนี้ก็เอางัวไปล่ามอยู่บ่อย่างเนี่ย มันเป็นน้ำละอองน้ำเบิดเด้นี่ มันเปียกแล้วงัวมันเป็นควายเด้ ครับพี่น้องกำลังเอางัวไปล่าม เพิ่นว่ามันเป็นหมอกคือเป็นฝนว่าซั่น ครับพี่น้องก็เป็นน้ำเบิดเลยนะครับ จะแห้งครับพี่น้องน้ำหมอกแห้ง ตอนนี้เป็นละอองอยู่ครับพี่น้องละอองคล้ายๆคล้ายๆฝนลิ้นแหละครับแต่ว่าจะเป็นหมอกครับพี่น้อง เป็นหมอก นะครับ แห้งหลายตอนนี้แห้งหลายหมอกแห้งหลาย นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆแต่ก็สองโมงกว่าแล้ว อ๋อทางพุ่นก็ควายไปล่ามเพื่อนมันนั่นแหละ มักยุ่นแล้วควายหนาวๆสิเนาะ <laughs> เป็นหมอกเลย นั่นน่ะผู้ใดก็ว่าคือกันแท้ ข่อยก็ว่าหมอกลามันหมอกแห้งซื่อดอกแต่ว่ามันเป็นคือจังไอฝนนี่เนาะ เออมันเป็นน้ำเป็นคล้ายๆไอฝนเลย เออต้นไม้ก็เหลียวบ่เห็น มันมืดไปเบิดเลยล่ะระยะประมาณสี่สิบห้าสิบเมตรเนี่ย <laughs> เออ สุปีมีบ่จังซี่ ปีนี้ปีแรกเตี้ย โอ้คันว่าฝนก็ตกคักเนาะ ฝนก็ตกแห้งคักวันยามหนาวซั่นดอก ฝนยามหนาวก็ได้ นี่ครับพี่น้องเพิ่นว่า ทุกปีบ่มีจักเทื่อแบบนี้นะครับถ้าว่าเป็นหมอกก็หมอกธรรมดาก็แค่ว่า หมอกตอนเช้าๆนะครับแต่ตอนนี้เก้าโมงแล้วครับพี่น้องแปดโมงกว่าเกือบเก้าโมงนะครับ แต่แต่ผมเบิ่งมานี่ผมคิดว่าเพิ่นจะจางเพิ่นก็บ่จางจักเทื่อนะครับหนามาเรื่อยนะครับจะหนามาเรื่อย เป็นก้อนเป็นก้อนหนามาเรื่อยๆนะครับบ่ค่อยนี่เลยครับครับเป็นหมอก แต่บางคนก็ว่ามันหมอกคือเป็นฝนนั่นเพราะว่าเพิ่นจะเป็นละอองน้ำมาเลยครับพี่น้องเป็นละอองน้ำมา เป็นฝอยๆคล้ายๆฝนลิ้นครับพี่น้องแล้วก็มีเป็นหมอกมานำนะครับ นะครับ พาชมบรรยากาศทะเลหมอกตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ นี่ครับ ทะเลหมอกตอนเช้าๆ บ่เห็นหยังเลยนะครับพี่น้องนี่ มืด หมดเลยนะครับ นี่ครับ เป็นละอองครับพี่น้อง เป็นละอองคล้ายๆฝนลิ้นเลยครับพี่น้องนี่มืดตึ๊บครับ ก็ถามพี่ๆน้องๆเขานะครับที่เพิ่นย่างผ่านถนนมา เพิ่นว่าก็เพิ่งเคยเห็นนะครับพี่น้อง สำหรับทะเลหมอกนะครับหลายครั้งปีนี้นะครับหมอกแห้งก็ทุกปีนะครับต้นไม้ ไกลๆก็จะเลี้ยวบ่เห็นเลยครับสำหรับต้นไม้นะครับ ก็จะเป็นหมอกเบิดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผมก็บ่ค่อยมีเวลานะครับ ช่วงนี้ก็เป็นพ่อลูกอ่อนครับบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใดก็ขอโทษขออภัยนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่รอชมคลิป การเกษตรนะครับ ก็บ่ค่อยได้ถ่ายปานใดนะครับพี่น้องบ่มีเวลานะครับสวนบ่ค่อยได้ดูแลครับพี่น้องช่วงนี้ สำหรับ กิ่งมะม่วงนะครับที่ว่าจะแบ่งปันพี่ๆน้องๆก็รออีกสักพักนึงครับพี่น้อง รอให้ที่ว่าลงตัวจักหน่อยให้น้องเอิร์ธเพิ่นง่ายๆกว่านี้จักหน่อยก่อนครับพี่น้องช่วงนี้เพิ่นจะยากอยู่จักหน่อยครับมาใหม่ เพิ่นกำลังปรับสภาพอยู่นะครับถ้าเพิ่น เพิ่นง่ายจักหน่อยเพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นได้นะครับ ผมก็จะพาพี่พาน้องไปชมยอดมะม่วงหรือว่ากิ่งมะม่วงนะครับที่ว่าจะแบ่งปันกันเอาไป เสียบกิ่งต่อครับพี่น้องสำหรับมะม่วงที่ได้มาจากอิสราเอลครับพี่น้องครับ กับบ่ยาวครับสำหรับคลิปนี้กับพาพี่พาน้องมา รับชมบรรยากาศทะเลหมอกนะครับพี่น้องก็ประมาณนี้ครับ ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกลางขอขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องๆครับครับ หมอกแห้งอีหลีครับพี่น้องครับ